ครับ ตอนนี้เราเข้ามาภายใน เมื่อกี้คลิปหลุด อันนี้คลิป2ต่อ เข้ามาภายในสวน ไร่บ้านไร่ธีระวงศ์นะครับ หรือร้านกาแฟ Brick BRICK 62 Coffee นะครับ ก็ตอนนี้เข้ามาข้างในก็เข้ามา ตั๋ว80 บาท จะได้ไอติมฟรี1กระปุก เอ๊ะราคา40 บาท เอ๊ะ 40 บาท40 บาท จุดถ่ายรูปสวยตอนนี้เป็นสวนไผ่นะครับ สวนไผ่สวนไผ่วันนี้วันที่9พฤศจิกายน68ครับ ไปดูนะครับ อันนี้อยู่ที่ อำเภอเมืองโคราชนะครับ ใกล้สวนสัตว์ ทางเข้ามทสมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีประตู2เข้ามาแป๊บหนึ่งอยู่ซ้ายมือ ครับ พาชมสวนครับ นี่ ด้านในนะครับเนี่ย ไร่พวกไร่ครับใน ตรงนั้นก็เหมือนแบบฝรั่งเศสนะครับในรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปดูในคลิปที่1นะครับ อันนี้เป็นสวนชื้น ให้เป็นสวนแบบป่า ดงดิบอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็สวยงามศาสตร์ เฟิร์นข้าหลวง เฟิร์นอุ้งตีนหมีในเฟิร์นอุ้งตีนหมี
อุ้งตีนหมี ไหน
<laughs> นี่เฟิร์นนี่นี่ตายแล้วครับท่าน
อยู่ข้างล่างหรือเปล่า
เฟิร์นอุ้งตีนหมีตายแล้วครับ
เออ
อยู่ไม่รอดแล้วครับอยู่ในป่าดงดิบ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไหน
ต้นอะไรนะ
เขาเรียกปักษาสวรรค์
อืมสวยนะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าThe Paradise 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 ว่าสวรรค์ Paradise Paradise ว่านกสวรรค์ Bird of Paradise อันนี้ก็ทางออก เราจะออกอีกเส้นหนึ่งครับ นู่นวนออกทางนั้นครับ อุ้ย โอเคครับอร่อยไหม
เสียตังค์มาแล้ว
อร่อยไหมครับลูก
เลยคุ้ม
เดินให้คุ้มครับ มาชมนกชมไม้ครับ ส่วนใหญ่เป็นตองเนาะ มันก็ดีนะจำลองได้ดีมาก เป็นป่าร้อน ร้อนชื้นเนาะ กึ่งป่า ไม่ถึงกับป่าดงดิบเนาะ ร้อนชื้น ฉีดน้ำรอเลี้ยงตลอดเวลาแล้วให้มันชื้นสวน ฝนตกมาก็เย็น วันที่9พฤศจิกายน68ครับ อุ้ยนี่ต้นละลา ดอกสวยจังเลย อียา โอ้ ต้นดอกหลา นี่กินได้นะ ต้นละลา
บังงุมบังงาน
กินได้นะครับ
ล้มแล้ว